بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการความจริงในอดีตโดยกระผมอัดนานชูศรีอ่อนก็ได้กลับมา พูดคุยกับท่านพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในวันก่อนนั้นกระผมได้นำเสนอตัวบทต่างๆที่ เกี่ยวกับการที่จะ ให้เรานั้นได้ระมัดระวังในการที่จะ ปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดโดยโดยที่สิ่งนั้นไม่มีตัวบทมาจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ผมได้นำเสนอไปนั้นก็เป็นการนำเป็นการนำเสนอก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญีนะครับซึ่ง ที่ผมได้นำเรื่องเรื่องนี้มาก็เนื่องจากว่าเรากำลังเข้าสู่ ช่วงที่มีการ เตรียมการเพื่อที่จะประกอบฮัจญีนะครับวันนี้ ก็คงจะได้พูดคุยถึงบรรยากาศ ในขณะที่มีพี่น้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญีนะครับ ใน ตอนที่ตอนที่แล้วเนี่ยก็ผมก็ได้ เรียนกับท่านผู้ชมบอกว่าเวลาที่เราไปประกอบพิธีฮัจญีเนี่ยเรามักจะพบ หลายหลายอย่างนะครับความหลากหลายในการปฏิบัติศาสนกิจเพราะเนื่องจากว่า ในแต่ละพื้นที่เนี่ยทั่วโลกมีบรรดาพี่น้องมุสลิมได้เดินทางมาและก็บุคคลเหล่านั้นก็ได้รับการเรียนรู้ในเรื่องของอิสลามเป็นอย่างดีบ้าง ไม่ได้เรียนรู้บ้างเรียนรู้กึ่งกึ่งกลางกลางเออกึ่งกึ่งกลางกลางบ้างนะครับ ก็ เราจะพบ จากบุคคลทั่ว สารทิศนะครับ ตรงนั้นจะมีความ หลากหลายที่มาและก็โต๊ะครูบางครั้งก็ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีความรู้ที่แตกต่างกันไปนะครับ ฉะนั้น ประเด็นที่ผมจะได้ ยกตัวอย่าง ในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่เอาตั้งแต่ก่อนการครองอิหรอมกันแล้วกันนะครับ ท่านพี่น้องครับ สำหรับคนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญีเนี่ย มีพี่น้องบางคนเข้าใจว่าที่มะดีนะห์เนี่ยที่มัสยิดอันนะบะวี ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีฮัจญีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ที่มัสยิดอันนบวีหรือที่มะดีนะห์เนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพิธีการประกอบฮัจญีนะครับ มีพี่น้อง ที่เดินทางไป มะดีนะห์ก่อนที่จะเข้ามักกะห์ส่วนใหญ่แล้วไปอยู่ที่นั่นประมาณสัก สักแปดวันนะครับ ถามว่า ทำไมต้องกำหนดว่าไปอยู่ที่มะดีนะห์แปดวัน น่าจะมีอะไรบางอย่างไหม ซึ่งฮุจญาตบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปอยู่ที่นั่นแปดวัน เหตุผลก็คือว่า อา อาศัย หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่บอกว่า เวลาที่บุคคลหนึ่งทันตักบีร ทัน ตักบีรตุลอิหรอมเนี่ยนะครับ ก็จะมีความประเสริฐตามที่ว่ากันไปนะครับมีความประเสริฐอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงสี่สิบวักตู นะครับสี่สิบเวลา ก็จะมีความประเสริฐอย่างนั้นอย่างนี้ ในที่สุดผู้ประกอบการหรือตัวแท้ที่นำเราไปเนี่ยก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับแปด ห้า สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบก็คือละหมาดวันละห้าเวลาอยู่แปดวันก็สี่สิบเวลาพอดี นี่คือเหตุผลที่ ที่จะนำมาใช้ว่า จะต้องอยู่ที่มะดีนะห์แปดวันนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้กำหนด นะครับไม่ได้กำหนดว่าจะจะต้องไปอยู่ที่มะดีนะห์ แปดวันหรือกี่วันก็แล้วแต่การไปประกอบฮัจญีเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่ไปมะดีนะห์ ก็ใช้ได้นะครับการประกอบพิธีฮัจญีเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่มะดีนะห์นั้นไม่ได้เกี่ยว พันอะไรกับการประกอบพิธีฮัจญี และเวลาไปที่มะดีนะห์เนี่ย เราจะพบ ว่าตรงนั้นเนี่ย มีบางคนเข้าใจว่าการไปเยี่ยมกูโบ หรือไปเยี่ยมหลุมฝังศพของท่านรอซูล ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีฮัจญีนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ พี่น้องจะต้องเข้าใจนะครับพี่น้องที่เดินทางไปทำฮัจญีเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าการไปเยี่ยมคูโบของท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นส่วนหนึ่งของการทำฮัจญี เปล่า แล้วก็อย่าได้เดินทางไปมัสยิดนบวีเพื่อ มีจุดประสงค์เป้าหมาย ว่า จะต้อง ไปเยี่ยมกูโบของท่านนบีจะต้องไปสลามท่านนบีให้ได้การที่เราจะขอดุอาต่อท่านนบีการที่เราจะสลามต่อท่านนบีเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืนอยู่หน้ากูโบของท่านนบีนะครับเรา ศอลาวาต ให้กับท่านโดยที่เราอยู่บ้านเราเมืองเราก็ ถึงนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ที่นั่น เวลาไปแล้วเนี่ย ก็จะพบตรงนั้นมากมายนะครับ ลักษณะเวลาเข้าไปเนี่ยคือตรงนั้นเนี่ย จะมีหลุมศพของท่านนบีหลุมศพของท่านนบีแล้วก็หลุมศพของท่านอบูบักรหลุมศพของท่านอุมัรซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ ออยู่ใกล้กัน มีพี่น้องบางคนเข้าใจว่า คูโบหรือหลุมศพของท่านนบีเนี่ยอยู่ในมัสยิดนะครับจริงๆแล้วเปล่า มีคนเคยถามมากมายนะครับทำไม อย่างบ้านเราเนี่ยเขาห้ามละหมาดในกุโบ ห้ามละหมาดในในสุสาน แล้วทำไม ที่มะดีนะห์เนี่ยถึง กระทำได้ จริงๆแล้วนะครับกุโบของท่านนบีไม่ได้อยู่ในมัสยิด แต่กุโบของท่านนบีนั้นอยู่ในบ้านของท่าน ซึ่งบ้านของท่านนบีเนี่ยแต่ก่อนตอนที่เขายังไม่ขยายมัสยิดเนี่ยในสมัยของท่านนบีเองเนี่ยมัสยิด ก็ไม่ได้เป็นมัสยิดที่หลังใหญ่นะครับแล้วก็บ้านของท่านนบีก็อยู่ติดกับมัสยิดเลย แล้วมาช่วงหลังๆเนี่ยนะครับในสมัยที่มีการขยายมัสยิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นการขยาย ที่อาจจะ อพอขยายแล้วเนี่ย มันจะดูเหมือนว่า กูโบของท่านนบีเนี่ยมาอยู่ในมัสยิดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เป็นการขยายที่ ครอบครอบบ้านท่านนบี และมีพี่น้องหลายคนนะครับ ไปแล้วก็ไปขอดุอาต่อท่านนบี ขอดุอา แทนที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็หันหน้าไปทางกิบละห์แต่เปล่า กลับหันหน้าไปทางท่านนบีแล้วก็ผินหลังให้ทางกิบละห์แล้วก็ขอดุอากัน บางคนมีไปเวียนวนไปวนรอบมัสยิด ก็มีนะครับที่นั่นเนี่ย ไปวนรอบมัสยิด จริงๆแล้วก็เป็นพื้นที่ที่กว้าง กว้าง ออพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปวนรอบเจ็ดรอบเนี่ยก็เป็นเป็นการวนที่ต้องใช้เวลาและก็เหนื่อยพอสมควรฉะนั้นท่านพี่น้องที่จะเดินทางไปเนี่ยอย่าได้ไป มีอะกีดะห์หรือความเชื่อนะนะครับว่า จะต้องไปขอดุอาต่อท่านนบี การที่เราจะไปเยี่ยมกุโบร์ท่านนบีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไปได้นะครับเป็นเรื่องที่ อนุญาตไปสลามที่นั่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เรามีความตั้งใจว่าเราไปที่นั่นเนี่ยไปเพื่อที่จะได้รับความประเสริฐจากการที่ละหมาดในมัสยิดอันนบวีนะครับเพราะที่นั่น ถ้าหากว่าเราได้ละหมาด ก็เท่ากับว่า เรานั้นจะได้รับภาคผลบุญ ซึ่งมากกว่าที่เราจะละหมาดในมัสยิดอื่นๆถึง มากกว่า หนึ่งพัน เท่านะครับ มากกว่า หนึ่งพัน เท่า ส่วนในฮารอมที่ มักกะเนี่ยมัสยิดอัลฮารอม อันนั้นจะได้รับภาคผลและบุญ มากกว่า หนึ่งแสน เท่านะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่จะไป ละหมาด ในมัสยิดฮารอมมักกี้ก็ดีหรือบันดาดีเอก็ดี ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ตามนั้นทั้งหมด ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจแค่ไหน เรามีความ คูชั่วในการละหมาดของเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรามีความนอบน้อมต่อพระองค์อัลลอฮ์ในการละหมาดของเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนั้นก็ขึ้นอยู่ในส่วนของบุคคล นะครับว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยแต่ว่า มาตรฐานก็คือถ้าหากว่าเราได้ทำ ทำตามเงื่อนไข ครบชูรูตต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยอมรับเนี่ย ก็แน่นอนแล้วครับว่าเราจะได้มีความประเสริฐในในการละหมาดของเรา ได้มากกว่า หนึ่งแสน เท่าหรือ หนึ่งพัน เท่า ถ้าละหมาดในมัสยิดอันนะบะวีนะครับอันนั้นก็เป็นเป็น สิ่งที่ คงจะต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับ ส่วน การที่ หลังจากอยู่ที่นั่นเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่เดินทางไป มะดีนะห์ ก็ ขอให้ท่านได้อย่าไปยึดติดอยู่ว่าจะต้องอยู่แปดวันนะครับท่านจะอยู่ท่านจะไม่อยู่เลยก็ได้ท่านจะอยู่หนึ่งวันสองวันสามวันหรือเก้าวันหรือสิบวัน ก็ แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่ว่าอย่าไปยึดว่าจะต้องอยู่แปดวันเพราะถ้าเราไปยึดแบบนั้นเนี่ย ก็เท่ากับว่าเรานั้นมีความเชื่อในเรื่องของศาสนาอย่างผิดๆนะครับแทนที่เราจะได้ภาคผลและบุญจากการทำฮัจญีของเราเราอาจจะไม่ได้อะไรเพราะเนื่องจากว่าเรากำลังไปทำบิดอะห์อยู่ แล้วก็บุคคลที่ทำบิดอะห์อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วแหละครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ที่ของเขาก็คือนรกนั่นเอง ก็ ก่อนที่จะมีการอิหรอมนะครับ ก็มี พี่น้องมุสลิมบางคนมีความเชื่อนะครับบอกว่า ตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างซึ่งความเชื่อเหล่านี้ถือว่าเป็นบิดอะห์ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คืออัลอิมซากอานิสซัฟรฟีชะฮริซอฟัร ไป ถือศีลอด ในช่วงเดินทางในเดือนซอฟัรนะครับมีความเชื่อว่า ถ้าถือศีลอด ในการเดินทางในเดือนซอฟัรเนี่ยก็จะได้รับภาคผลบุญ แล้ว อันนี้ก่อนอิหรอมนะครับก่อนที่จะมีการของอิหรอมเนี่ย และมีความเชื่อว่าการที่จะ ละทิ้งในเรื่องของ การ ทำเรื่องนิกะห์นะครับคือเรื่องนิกะห์เนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่ในชุดอิหรอมแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ถ้าตราบใดที่เราครองอิหรอมแล้วแล้วเราไปแต่งงานเนี่ยมันไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคำพูดที่นำไปสู่การแต่งงาน คำพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่านำไปสู่การแต่งงานเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามหลังจากที่เราครองอิหรอมเสร็จแล้วแต่ก่อนที่เราจะครองอิหรอมเนี่ย การนิกะห์เนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช้ได้นะครับ ท่านไปอยู่ที่มะดีนะห์สมมตินะครับท่านไปอยู่ที่มะดีนะห์เนี่ยก่อนที่ท่านจะครองอิหรอมท่านไปเจอ คู่ครองที่นั่นท่านก็สามารถที่จะ ทำการนิกะห์ได้นะครับถ้าหากว่าท่านยังไม่ ครองอิหรอม ประการต่อมานะครับ ตัรกุสซัฟรฟีมะฮากิชชะฮร มีความเชื่อนะครับว่า จะ ไม่เดินทางในช่วงปลายเดือน ไม่เดินทางในช่วงปลายเดือนนะครับ อันนี้มีความเชื่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจำเป็นที่เราจะต้องปรับ ความเข้าใจของเรา ก่อนที่เราจะลงสนามสู่ตรงนั้น อีกประการหนึ่ง ละหมาดสองรอกะอัต นะครับศอลาตุรอกะอะตัยน์ฮีนัลคุรูจอิลัลฮัจญ์ ยักเราะฟิลอูลาบะดัลฟาติฮะกุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูน ละหมาดสองรอกะอัต และก็มีความเชื่อและก็ยึดว่า หลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วเนี่ย จะต้องอ่านสุเราะห์อัลกาฟิรูน และก็ในรอกะอัตที่สองอ่านอัลอิคลาส แล้วก็เมื่อเสร็จจากการละหมาดแล้วก็มีดุอาอัลลอฮุมมะบิกะ อินตะชัรตุวะอิลัยกะตะวัจญะฮตุอะไรทำนองนี้ เข้าใจว่ามันเป็นซุนนะห์แต่จริงๆแล้วมันไม่มีตัวบทมันไม่มีร่องรอยนะครับถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องเคยรับทราบสิ่งต่างๆเหล่านี้มาก็ขอให้ท่านได้มีความเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีที่มาและก็ไม่มีตัวบทจาก ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินชาอัลลอฮ์ในวันต่อไปผมจะยกตัวอย่าง อีกหลายๆตัวอย่างที่เกิดขึ้นในในการประกอบพิธีฮัจญีซึ่งท่านก็อาจจะไปพบเจอด้วยตัวท่านเองนะครับวันนี้เวลาหมดก็คงจะต้องจากลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์วันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์